จะมาอธิบายระบบน้ำในการรดน้ำกวางตุ้งนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ ตัวไปดำๆตัวนี้ ตัวนี้ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผม TT MEK Official นะครับวันนี้ผมจะมาอธิบายระบบน้ำในการรดน้ำกวางตุ้งนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ ตัวไปดำๆตัวนี้ ตัวนี้นะครับเขาจะ ไว้รดน้ำนะครับเวลารดน้ำมันก็จะกระจายพุ่งออกข้างๆนี้ ตัวนี้เป็นไปน้ำพุ่งนะครับ พอผักโตขึ้นมาทุกคนจะเห็นด้านข้างนะครับตัวนี้จะเป็นไปนะครับ น้ำพุ่งเหมือนกันนะครับพอผักโต ในระยะหนึ่งเขาก็จะเปิดข้างๆนะครับ พอตรงกลางเขาก็จะเก็บ เพราะว่าถ้ารดจากข้างล่างมันก็จะไม่กระจายทั่วถึงเพราะว่าผักมันโตขึ้นมาแล้วนะครับ พอผักโตขึ้นแล้วเขาก็จะเปิดข้างๆนะครับ มันจะมีตัวด้านข้างนะครับมองฝั่งนี้จะเห็นครับตัวดำๆข้างๆจะเป็นไปนะครับ ไปน้ำพุ่ง มันก็ต่อไม่ยากนะครับ ก็ข้อต่อปกติเหมือนบ้านเราครับ ผักก็จะได้น้ำที่ สมควรนะครับเพราะว่าเป็นน้ำพุ่งผักกวางตุ้งเป็นพืชที่ต้องการน้ำมากนะครับ เพื่อที่จะไปหล่อเลี้ยงการเจริญเติบโตของพืชครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบน้ำ ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับ คันเอาท์นะครับนี่เปิดปิดตัวนี้มันอาจจะพังแล้ว นี่ครับด้านข้าง ไปน้ำพุ่งเหมือนกันครับ สามารถนำไปใช้ที่บ้านเราได้นะครับ ฝั่งนี้จะเห็นชัดกว่า มันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ ทำงานง่ายสะดวกสบาย สำหรับใครที่สนใจก็บ้านเราก็มีนะครับที่ผม ดู กระจายทั่วถึงได้ ผักที่นี่ก็จะโตเสมอกันนะครับลองสังเกตดูนะครับ ผักที่นี่โตเท่ากัน อาจจะมีต้นเล็กต้นใหญ่บ้าง เป็นบางกรณีนะครับเพราะว่าต้นมันโดนแสงหรือโดนน้ำ ได้ปุ๋ยไม่ทั่วถึงนะครับ แต่มันก็โอเคนะครับ โรงเรือนนี่ก็ ที่เปิดข้างๆนะครับจะสังเกตเห็นว่ามันทำไมเป็นร่องแบบประมาณนี้นะครับเพราะว่าข้างล่าง กับข้างบนนี่มันจะต้องเปิดปิดเพราะว่าตอนนี้ฤดูหนาวนะครับ ถ้าฤดูร้อนเราจะเปิดขึ้นสุดนะครับ เปิดขึ้นสุดเพื่อที่จะไม่ให้ มันร้อนจนทำให้ผัก โตไวนะครับ ถ้ามันร้อนเกินผักจะโตไว สำหรับใครที่สนใจรายละเอียดอะไรยังไงนะครับ สามารถติดต่อสอบถามหรือคอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าใครสนใจอยากมาทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ ผมสามารถคลิกไปแล้วก็ติดต่อสอบถามบริษัทจัดหางานได้นะครับ นี่ผมก็มีเวลาน้อยนะครับ ที่จะมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังนะครับ วันนี้ก็อาจจะมาอธิบายได้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่สนใจไปนี่ ลองไปศึกษาหาข้อมูลดูนะครับ ที่บ้านเรามีเหมือนกัน วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ